รู้จักกันไหมคะ นี่อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยนะคะ FC นะคะ กิโล 200 บาทนะคะ ขายกิโล 200 บาทที่ตลาดวโรรสนะคะ ใครอยากทานแวะมาซื้อมาหากันได้นะคะ อร่อยอร่อยนะคะ นี่นะคะ เม็ดแตงโม เม็ดแตงโมจะเม็ดแตงโม เม็ดแตงโมเม็ดใหญ่ๆ อร่อยอร่อยนะคะ เม็ดแตงโมอร่อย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 ค่ะ ประโยชน์ของเมล็ดแตงโมนะคะ 1 ให้พลังงานสูง 2 มีคุณค่าทางโภชนาการ มีกรดไขมันโอเมก้า 6 กรดอะมิโนจำเป็นหลายชนิด วิตามินบี และแร่ธาตุสำคัญคือแมกนีเซียม แมงกานีส ฟอสฟอรัส สังกะสี เหล็ก โพแทสเซียมนะคะ แตงโมสรรพคุณและประโยชน์ของแตงโมนะคะ ช่วยแก้เบาหวานและดีซ่าน ช่วยบำรุงสมองนะคะ ช่วยบำรุงร่างกาย ช่วยบำรุงปอดนะคะ แตงโมมีสรรพคุณช่วยควบคุมความดันโลหิตนะคะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันทำให้ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่ายทำให้ร่างกายฟื้นตัวได้เร็วและหลังจากเจ็บป่วยนะคะ แตงโมและเมล็ดของมันมีสารต้านอนุมูลอิสระจำนวนมากที่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน ยับยั้งกระบวนการชราสนับสนุนระบบหัวใจและหลอดเลือดและเสริมสร้างหลอดเลือดนะคะ สรรพคุณและประโยชน์ของเมล็ดแตงโมที่มากมายด้วยกัน เช่น บำรุงสมอง สร้างภูมิคุ้มกัน สร้างกล้ามเนื้อ บำรุงระบบประสาทนะคะ นี่คือประโยชน์นะคะ ประโยชน์และสรรพคุณของเมล็ดแตงโมต่อสุขภาพนะคะ มาทานเมล็ดแตงโมด้วยกันนะคะ